อ่ะสวัสดีครับพี่น้องครับนะครับอาวทิดเศกครับรายงานตนรายงานตัวแล้วครับพี่น้องครับวันนี้อยู่บ้านหัวหนองตาดครับพี่น้องอำเภอเกษตรวิสัยนะครับตำบลนั่นก่อนตำบลสิงห์โคกพี่น้องครับ <laughs> จังหวัดร้อยเอ็ดนะนะครับอ้าวเริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับสำหรับบ้านหัวหนองตาดทีมงานตั้มร้อยเอ็ดนะครับวันนี้จัดไทยครับพี่น้องครับอ่ะ มื้อนี้ครับบ่หันหัวพี่น้องถือคนละพันสามร้อยบาทนะครับ คอยติดตามผลงานมาครับสำหรับรองนี่บ่อนี่นะฮะที่เป็นจังไดนะครับ ตายแล้ว หม่อมเมืองบัวนะครับหันหลังมาให้กล้อง เอาเบิ้งครับบ้านเบิ้งปลา เอาเริ่มคิดการแล้วพี่น้องเอ้ยจะว่าแหสะดุ้งละ <laughs> เบิ่นเขาดีพี่น้องนะครับบาทแรกเบิ้งที่ละ อ่าเบิ้งสะดุ้งครับเบิ้งสะดุ้งก่อนเลยนะครับแหท่านได้ขึ้นนะครับ เบิ้งครับสะดุ้งครับโอ้ยป่าเนี่ยอัศจรรย์ใจท่านบาทนี่เนาะ บนครับตักเอาตักเอาพี่น้อง อันนี้ก็เขาคักเบิ้งท่านนี้ครับท่านนี้ก็พ่อหน่อยครับครับโอ้ยไหลลวกเขาท่อพุ่นอ่ะจวกเลยโอ้ย โอ้ปลาสวายครับ อ่ะมาเบิ้งกับลุงหม่อมเมืองบัวครับหัวหน้าแก๊งเจ้าคณะต้มตุ๋นนะครับ เป็นจังไดยกแหขึ้นแล้วพี่น้อง
หมายเนาะโอ้
เออแก้ว โอ้ของพ่อตันไหมพุ่นครับโอ้ยยกขึ้นแล้วครับ
พ่อใหญ่น่ะเพิ่นคัก
เสียตันรถเกี่ยวครับยกขึ้นแล้วว่าหันนี่อาญาสินครับพี่น้อง ไปท่านเสือแดงทั้งผลไปไหนเนาะไปไกลพุ่นเนาะส่วนน้ำพุ่นเนาะ อ่ายกครับพี่น้องยกแล้วเอ๊บเอ๊บ เป็นจังไดเนาะเอาเบิ้งครับเบิ้งน้ำกัน ยกไปปะเอาโอ้เข่าอยู่ครับ เอาเบิ้งฟังครับเบิ้งฟังครับเสียตั้มจัดเองเลยฟังเนี่ย <laughs> เอาเบิ้งพี่น้อง เอาปลาจีน โอ้โอ้ เขาคักอยู่ครับฟัง
โอ้ของสาวนั้นก็ได้หลายแต่ปลาอุ้ย
โอ้พี่น้องครับเอาขึ้นวังหันไหมครับทายว่าท่านป๊าดโถ เบิ้งพี่น้องครับแพ้นี่ครับวังหันเนี่ย ขึ้นครับขึ้นเนี่ยครับ เอายกแล้วโอ้ นั่นนะโอ้เต็มคาราเบลอีกแล้ว อ่าเบิ้งท่านนี้ครับเสือสีฟ้านะครับกำลังดึงแล้วไปเบิ้งกันนะอึบอึบอึบโอ้ยเป็นพ่วงอีกแล้ว โอ้โห อ่ะเบิ่งกันนะลุงหม่อมลุงหม่อมลุงหม่อมไปไหนสู่เขาลุงหม่อม <laughs> เบิ่งเบิ่งสะดุ้งครับบ้านเนี่ยปลาจีนเขาแล้วแล่นซ้ำกันละครับยังซ้ำมานี่ละ <laughs> โอ้ยเหี้ยนั่นกับเขา เอา เอา
ตักได้บ่ละ
โอ้ยอาญะอีกแล้วครับหม่อมเมืองบัว เอานะครับเท่าที่ผ่านมาครับเขาดีครับติดสู่คนครับพี่น้องปลาหนาของคนอยู่นะครับ วันนี้ได้บัตรหารหัวครับพันคนละพันสามนะครับ เอาเสียปานจัดไปไอ้เหงา อ่านะครับเสียปานไก่สดบัตรคุ้มเมือง โอ้ยตายแล้ว พระเอกมาตายหน้ากล้องพี่น้องว่าเนี้ยกับว่าแตกตื่นเต้นหลาย <laughs> เลียนใส่กล่องย่างดีมาหอด แหกแปดศอกออกหาศอกครับพี่น้อง <laughs> เอาที่ล่ะ
บ้านบ้านมันออกหลายมันมันขาด
เนาะเอาครับนี่เรามันต้องถือเรารถได้เอารถนี่เบื้องนั้นครับเขาแล้วปลาจีนแล้วครับ นั่นน่ะโอ้โห พอได้แก่พอได้แก่ครับปลาจีนงามๆเลย ไปพุ่นครับสะดุ้งฟังทางทิศหนังพุ่นน่ะทิศใต้บ่ พุ่นครับอุ้ย เอาได้ยินเสียงแล้วครับหัวหน้าคณะ <laughs> โอ้ยสะดุ้งนี่เขาดีอ่อนซ่อนศาสตร์เลยพี่น้องแต่ละคนไหม นี่สะดุ้งคือซี่หลังครับวันนี้ครับทีมงานเจปูนะครับไปไปเบิ้งเจปูกันนะได้ยินเสียงแล้วว่างันนี่ เจปูคนสวยครับพี่น้องครับได้ยังเนี้ยคือห้องแห้งแต่ว่างัน
หนึ่งอะลูกกดแล้วไป
หามาสะดุ้งนี่เขาแล้วบาดเนี่ย ห้องกิดกัดกิดกัดมาแล้วนะครับปลาจีนอีกแล้วครับท่าน ปุ่นน่ะยังเหลือหลายตัวอยู่ในหันครับพี่น้องสามสี่ตัว มีนวลจันทร์มีหลายอย่างกับปลาวันนี้น่าจะครบสุแนวพุ่นละ นะครับ โอ้เหียนี่ก็เตรียมสตรีมได้พุ่น
ปลาแดนปลาแดน คนหลาย
อึบอึบอึบเอา
นี่พี่ตัวบักใหญ่หนึ่งผุดเลียนไปผุด ไปหลับหน้าน่ะนะเข้ามา เออสะดุ้งแม่ถือดีคักว่าโอ้ยขาดขาดขาด
เอาเขาอีกแล้วครับสะดุ้งโอ้โห เอาเอาเอาเดือดแล้วบ่เนี่ยเต้นโอ้ โอ้พี่น้องครับ เขาครับเขานะโอ้เอา
ว้ายออกซะเนาะ นี่แม่น้า
โอ้โหพี่น้องครับ
ปลาขาวปลาใหญ่
โอ้เขาคักพี่น้องเอ้ย
บ่ว่ามันบ่ วานมาได้กับบ่กง
<laughs> อู้ตรงนี้ครับตักแต่ละบาทบาทละสี่สหาโลขึ้นแต่ละรอบครับ อ่าไปเบิ้งท่านพุ่นครับอ่าสุดที่บ่โอ้นาที่ครับพุ่นครับนาที่อยู่ฟังพุ่นครับ ของนาที่เขาว่าหน่อยครับพุ่นครับ โอ้ย อ่านี่เสือฟ้านี่กับพ่อหน่อยพี่น้องนี่ครับโอ้โหคักคักคักครับ เอาเหียนี่เขาพวกเขานี่ยี่แค่สะดุ้งนี่เป็นไงเนาะเอา เอาเบิ้งครับเบิ้งครับโอ้โห อาญะอีกแล้ว บ่คือกันว่านี่ล่ะเสี้ยนหัดไม้อ่ะ เสี้ยนหัดไม้พี่น้องเขียววันเกิดดอก <laughs> เสี้ยนเหนียฟันน้ำนมนะครับสำหรับลุงหม่อมเมืองบัวนะครับของแท้ของแข็งมาท่านนี้นะครับ เอาละครับเป็นอย่างน้อบาดนี้เนาะ เบิ้งสะดุ้งหลังนี่ครับ อะไรคือดินแห้งแท้พี่น้องเอ้ย ยังอยู่ครับยังอยู่ครับโอ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวนี้ไงพี่น้อง ปลาจีนบ่มีอันที่ดอกคือ โอ้ตัวนี้ตัวงามครับตัวใหญ่แห้งครับตัวนี้ครับ เบิ้งพี่น้องครับเบิ้งพี่น้องครับเบิ้งสะดุ้งหลังนี้ครับ ตักบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย เขาจะได้หลาย คุณนะครับเขาอีกแล้วครับสะดุ้งครับ บ่พลาดสักรอบครับ รอบละหนักๆแน่นๆเลยนะ เขาทุกดอกเขาทุกรอบนะครับคุณโอ้ โอ้ ปลาจีนนี่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปครับเบิ้งสะดุ้งหลังพุ่นครับ อ่ะเบิ่งก่อนปลายังคือดินแห้งเถอะ โอ้เขาคักเขาได้ครับตัดพุ่นกระได ของหน้าที่นะครับ โอ้เขากระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ย
ถ้าสิได้บินมาคือนกเจ้าค่ะสิหนีก็คือนกเขาเพิ่นยังว่ากันเด้ มันไม่ใช่ของเราจ้ะ
โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ย เห็นเงียบๆฟาดเรียบนะครับนะครับฟังกับพี่ครับวันนี้ราคาทอกันนะครับพันสามคือกันเบิดนะครับ พุ่นครับยังบ่เบิดครับพี่น้องหลังพุ่นครับ อ่าของไงหน้าที่ก็ได้ นะครับ เขาหลาย เอาครับสะดุ้งเสือแดงอีกแล้วพี่น้อง สองสามตัวละปลาจีนเนี่ยอยู่ในหันครับตอนนี้ เอาเอา เสียวตัวไหนก่อนพี่น้องเอ้ย อ้าวเก็บไปแล้วหนึ่งแต้ม ยังมีอีกครับดิ้นตามตามอยู่ว่าไง
โอ้คุณล่ะฟังแง่ก็คือคุณล่ะ
ท่าเต้น อากลากบัดนี้ท่าเต้นนั่นน่ะ ฟ้องกันไปย้ายบัดนี้นั่น
เอาคุณครับ เอาไปกันนะน้ำเสียงกันนะ คุณครับทางคุณกับโบธรรมดาพี่น้องไปแล้วเจ็บปูเฮา งัดขึ้นมาแล้วพี่น้องโอ้โห
ตัวใหญ่ค่ะโอ้มันสิออกมันสิออก
ตักเบิดบ่เนาะคือหลายแสนเนาะวันนี้เนาะ โอ้ย คุณนะครับปลาไหมครับหลายครับหลายอีหลี นะครับ มีดสูหิตปลาครับปลาจีนปลานิ่นปลาสวาย อ่า โอ้เขาคักรอบนี้ ตักสองรอบแล้วครับท่านไอเบิร์ดครับพี่น้อง ไปฟังพุ่นครับเสือแดงๆมั้งครับ คือต้องเป็นนานาชาติแหละครับชาติพยัคฆ์หรือเปล่านะครับ โอ้ยพุ่นครับโอ้โห เบิ้งพี่น้องครับโอ้โห สุดยอดเลยครับพุ่นครับ ปักหลายเลยพี่น้องนะครับนี่บอกคักๆเลยว่างานของนาชาติครับ สุดยอดนะครับ หนองบ้านหนองอ่า หัวหนองตัดนะครับตำบลสิงห์โคกอำเภอเกษตรวิสัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโดยทีมงานของตั้มร้อยเอ็ดวันนี้นะครับจะให้พี่น้องนะครับเป็นบัตรหารหัวพี่น้องท่านละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับวันนี้ครับ ต่อที่เบิ้งตอนนี้โอ้ได้เห็นคักอยู่ครับพี่น้อง นะครับ วนสะดุ้งหลังพุ่นกับเขาอีกแล้วนะครับ บ่มีฟ้าวครับบาทได้บาทนั่นนะครับเพราะว่าสิเป็นสะดุ้งมวยเป็นเหียนะครับเขาทุกรอบทุกดอกนะครับ พุ่นนะเบิ้งพี่น้องให้เบิ้งคักรถพี่น้องโอ้ย สุดๆเลย มาเบิ้งครับผู้รับเหมาจัดหนักจัดเต็มเลยพี่น้อง เออ เบิ้งว่างานขึ้นว่างานนะพี่น้องนี่จะบัก วางสามโลนี่เนาะ
ได้สาม
ประมาณสามโลครับใส่ปลาจีนครับว่าธรรมดาครับงามเลยนะครับน้องนี่
สามสิบ
เออเบิ้งพี่น้องเบิ้งเนี่ยเบิ้งเนี่ยสุดยอดอีหลีนะครับเบิ้งในถุงพี่น้อง
ห้าสิบโลแล้ว
น่าจะหาสิบพันไว้ตามนั้นเนาะ หาสิบโลมันจ้างตามตอนนี้ครับพี่น้อง <laughs> ผ่านมาวางก็ต้องพอสมงดอกนะครับตอนนี้ นะครับที่สุดเลยนะครับ
หาปลานิ่นแล้วบัดนี้
อู้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยี่สกงามๆพี่น้อง
สี่โลร้อยสี่โลร้อย
โลกกว่าๆนะครับ
ปลานิลสี่โลร้อยปลาจีนโลละแปดสิบ
เอาแล้วครับเสือแดงอีกแล้วพี่น้องโอ้ยจะเป็นจะมานแห้งเนาะ นะครับ โอ้ยบางแน่บางแน่บางแน่ มันโดดดีไรจะทำไมตีไว้ <laughs> เอ้า เรียบร้อย พุ่นน่ะบ่หน่อยนี่ครับยุทธหันอีกก็ได้ แต่ว่าตอนนี้สะดุ้งนี่เมื่อยแล้วพี่น้อง โอ้ย โอ้นะครับโอ้ อาญะอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เขาดีแห้งครับบอกเลยสะดุ้ง นะครับบาทสองบาทสามนะครับตัวละสามโลก็เท่ากับว่าขึ้นได้หนึ่งกับว่าสิบกิโลนะครับร่วมปลาหน่อยนะครับเราละสิบกิโลโอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย
จะได้อยู่บ่ไปสวายหน่อย
ต้น ดักคู่เลยนะครับ
มันบ่เรียนมาทางนี้
เต็มกระชังแล้วพี่น้องส่งสัญญาณมาแล้วว่าเต็มกระชังแล้วพะนะปาดโธ่ ปลาจนบ่ไหลพี่น้องเอ้ย จักหมานประมาณเออ มองไส้นี่ไงว่าเต็มบ่ล้อ มาลุ่นแหนี่ครับไปตามอีกครับ เพิ่นเสียวปลานิ่นบาทเนี่ยน่าจะถึงปลายังละว่าลงไป <laughs> ปลาจีนหาสิบโลพาไปแล้วครับเรียบร้อยยังไม่ยังก็ได้ละหาสิบนะ เก็บปลานิ่นอีกหาสิบนะครับร้อยกิโลวันนี้ก็ถือว่าร้อยล่ำนะครับเขาวินนะครับนั่น หมูรูหมูรูมาแล้วเห็นตั้งหัว <laughs> อ่ะ ยังหน่อยก็เออยังสั่นได้ไหม แก้วโอ้นิ่นไงพี่น้องเอ้ย อุ้ย เต้นออกคำว่าหันนัวไอ้ยี่สกไง โอ้ยน่าเสียดายน้ำเล่านะครับ ไปเข่าหลังผุ่นในแม่เนาะเสียงแดงในแม่ พุ่นแม่นี่เลียไปเข่าพุ่นแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยปานสั่งได้วะ ออกจากหลังเสือสีฟ้าๆนะครับไปเข่าหลังแดง เห็นแต่หางมันครับโอ้ย โอ้ยมวนมวนพี่น้องน้องมวนนี่ครับบอกเลยนะครับมาตรฐานคุณภาพนะครับกับตั้มร้อยเอ็ดนะฮะโปรโมเตอร์จัดมือนี้นะครับ เสี้ยนแหสะดุ้งกับเราสามสิบกว่าคนนี่แหละครับมันนี่นะครับสามสิบนิดๆนะครับ โอ้ ไปเข่าหลังพุ่นนี่ดีพี่น้องเอ้ยมาซ้ำแจงไว้ อ้วนเรียบร้อยนะครับ เอาเขายังเนาะบ้านนี้เนาะ
มาสบายบัดนี้โว้ย
เออ เขาสบายครับปลาจีนครับดอกนี้ เอาเข้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ้งครับเบิ้งครับจักตัวรอบนี้เบิ้งครับพี่น้อง อายะอีกแล้วปลาจีน อุ้ย เอาหลังพุ่นกับแมนเสือดำๆนะครับเบิ้งกันนะไม่หยังกันนะ อ่ะปลานิ่นครับ
อ่านะครับ
บนครับตอนนี้ครับ น้ำบ่ขึ้นที่พี่น้อง <laughs> เออยางเบิ้งปลาพี่น้องสักวันนะครับปลาแต่ละคนแต่ละท่านครับบอกเลย หลายอีหลีครับ อันนี้ของอาชาติครับ พูดเจ้าของเพิ่นน่ะเจ้าของปลาพระจุแพร่พี่น้อง นชาติพยัคฆ์นะครับท่านนี้ก็บ่ธรรมดาคือกัน นะครับ เอาเข้าบ่รอบนี้ อึบอึบอึบอย่างน้อบัดนี้น้อ โอ้ของไงติล่ะ พี่น้องครับของไง <laughs> โอ้ ปาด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  โอ้คักเนี่ยเลย <laughs> โอ้ยถือขวัญใหม่พี่น้องไอ้เบลอเลยนะครับ เบิ่งพอดอนครับพอดอนดึงขึ้นมาแล้วมีบ่มีเหลือบ่เหลืออยู่บ่อยู่พี่น้องดึงขึ้นมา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  ว้าวได้ปลาพระมาตัวหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> อ่ะ เริ่มลาแล้วพี่น้องสมงกว่านะครับเอา จังมาบ่นี่ อายะบ่ นะครับ ผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้วพี่น้องนะครับเริ่มล่าทั้งคนทั้งปลาแล้วมันหลายหลาย <laughs> เออ แต่ปลายังบ่เบิดพี่น้องยังหลายนะครับเบิ่งนะ หรือขึ้นแตละบาทอะไรบาทสี่บาทหายเก่าอยู่นะครับปลาเพิ่นนานะครับ เอาไปเบิ่งกับเบลกันนะบ่ได้พอกันโดนแล้วกับเบลนี่
หามาทางข่อยเป็นเด็ดขาด ตาพันเจ้า ไปน้ำแดงบ่นั่น
โอ้ยเนาะได้ตวนศาสตร์เด้ บาดกองมาปลาบ่ถือเพิ่นว่า
เดี๋ยวคนหยัง คนหมานคือคนหยังก่อน
อ้าวดึงขึ้นแล้วพี่น้องของไอ้เบลเป็นไหน โอ้ยเนาะตาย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 พอพี่เลีย <laughs> ไปเบิ่งกับเบลต่อครับเพิ่นมาขอแก้มือดอกนี้มาท่านดอกแรกบ่ถือกันว่าโอ้ยอายสาวเพิ่นว่าท่าน เอาขอไม่รอบนึง เอามาโชว์สิคือซ้ำเก่านั่น อ๋อนี่ของอีพ่อนี่ครับนี่ของแท้อยู่พี่ไอเบลเอ้ย เออพี่มาขึ้นพี่ครับ โอ้ตัวนี้งาม ปลายังพ่อน่ะ ปลาจีนไอเบลไปไหนเบล ไอเบลไอเบล โอ้ยเนาะเนาะ เอาเบิ้งครับอ้า <laughs> ปลาดินครับพี่น้อง <laughs> แก้วแก้ว <laughs> อ่าเดี๋ยวของอีพ่อเราปลาจีนใหญ่พี่น้องนะครับอือหือ ตัวงามครับปลาจีนมันนี่สามสี่ห้าโลมีนะครับ บัตรพันสามมันนี่หน่อยจะพาน้องพ่อเนาะเบิ้งส่งแล้วเนาะ สบายสบายเลย พุ่นครับหลังพุ่นบักหลายพี่น้องพุ่นครับท่านได้ปลดอยู่พุ่นน่ะวามวามอยู่พุ่น
ไปไปไปเดียวหมดหรอ บอกลูกชายหลานเอาไปหมดหรอแม่นะ
ติดลายแห้งครับพี่น้องพุ่นครับ
น่าจะลอยอัพ
พี่น้องครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเอาปลาขึ้นแล้วพี่น้องนี่ของอีพอเล่านี่น่าจะมีรอยบวกครับ อ่ะค่อยเบิ้งครับเบิ้งด้วยสายตามันมีรอยแน่นอน นะครับ
ลอยขึ้นลอยขึ้น หาสวิงใส่ก่อนค่อยถอย
โอ้ยมีตัวงาม
งามดีเลย
โอ้โหปลาใส่เดียวกันหมดเลยพี่น้องเลย
ครับ
อูตูดอาดลาดเลย
งาม
<laughs> สุดยอดนะครับเป็นปลากินส่วนหลายเนาะ
ครับ
นะครับ
บ่เชียร์แล้วเลยบ่ได้
<laughs> โอ้ยมันมัน
ไปได้ห้ามันเลยที่ลมก่อน สีก็จางๆอยู่ป่า
โอเคพี่น้องเบิ้งใส่ปลาครับสามโลสี่โลเนี่ยเนาะเบิ้งใส่ปลาแล้วนะครับ
สามโลสี่โล
โอ้ตัวนี้ไหม
งามงาม
ตัวนี้สวยมากพี่น้องเลย โอ้ย ตัวนี้มีหาแล้วนี่ <laughs> ผมว่าเกิน ตัวนี้ไงนะครับ
มันเป็นคนละสายพันธุ์มันขาว
อืม
มันเป็นดำ
อ่ะมาเบิ่งของหัวหน้าทีมงานบัดนี้ ของพอตันรถเกี่ยวครับเป็นจังไดพอเฮา
นี่แหละครับ
กะบ่ต้องสืบบ่ต้องสืบ <laughs> อาญะคือเก่านะครับ ปลางามเฮี้ยงนะครับมื้อนี้นะครับ ทยอยขึ้นแล้วพี่น้องเอาพอน้อยบ่ขึ้นง่ายบ่ครับ เงินเบิดแห้งแล้ว <laughs> แล้วปลดปลาเมื่อยพอข่อยบ่ขึ้นเลยบัดนี้ <laughs> อ่าทยอยขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งพุ่นครับลุงแดงกำลังขึ้นไป อ่ะมาครับ ผมผมผลงานลุงแดงครับพี่น้องครับ อายะเต็มถุง นาสิมีร้อยเนาะ อันนี้ก็ร้อยละขันปานนี่เนาะ สุดยอดเลยเทศเองตั้งหากน้องนี่ มาตรฐานนี่ลีครับ มีจีนมียี่สกละครับส่วนหลายนะครับปลานิ่นน้ำนะครับ โอ้ เบิ่งครับสุดยอดผู้เดียวบ่ไหวแน่นอนนะครับ ปาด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  มาแล้วมาแล้วพี่น้องนี่ สะดุ้งบอกเลย
ซอยแน่พ่อไปซอยแน่พ่อ
ตอนนี้ยกว่าขึ้นครับพี่น้องครับ
ร้อยบวก
ให้ว่ายัดบ่ลงแน่นอน ตักจะไม่มองยัดพี่น้องนะครับนี่เอ้ยสุดยอดเลยสะดุ้งแม่ ของน้องกันนาทีครับ โอ้โห
แอนจะตายปลาตายหลายอยู่ดิ
ตอนนี้ก็มีรอยบวกแน่นอนครับลักษณะแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยเบิ้งตอนยกขึ้นครับจะค้นที่ขึ้นครับตรงนี้ <laughs> นักแน่นะครับ อ่ะอีกหนึ่งท่านครับลากขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ้งที่ล่ะออนซ่อนปลาบ่ โอ้มีแต่บอกไงๆเลยกินนะของเนี่ย โอ้โห พูดนะ ปลาจีนนะที่ใส่หกโล
ของไก่สดนะครับนี่นี่ของไก่สดนี่ครับโอ้ของแท้เลยครับ
สุดยอดมาตรฐาน เอ้ย ออนซ่อน นะครับ
เออหมันทุกคนครับหมันทุกคนนี่ แล้วเอาขึ้นไหมเขาขึ้นที่หลัง
ยกว่าตีหรอกสองคนน่ะ
ร้อย
ยกบ่ตีเลยทีว่า
บัวครับร้อยกว่าเลยนะ
<laughs> ว่ายก ว่าจะยกขึ้นแพ้มันนะบ่ตีเลยพี่น้อง สุดยอดนะครับ
โอ้สุดจัดนี่เดี๋ยวโต๊ะก่อนเลยทีขนปลาก่อน
ติดแปลก็ได้คนเลยก็ได้พ่อนะบ่ตีเลย
ยิงลงไปน้ำเอาตัวใหญ่ออกก่อน
สองถุงนี่พอกับลูกครับมีสามร้อยครับมื้อนี้ นะครับสามร้อยแน่นอนนะครับได้เข้าใกล้เนี่ยอีดี
ที่แรกก็บ่ค่อยถือแล้วมันหลังๆมาเนี่ย
สุดยอดครับมวนครับน้องนี่นะครับ ได้หาบได้หามครับมื้อนี้แต่ละคนแต่ละท่านครับบอกเลยนะครับ สำหรับน้องบ้าน น้องตาดนะครับ โอ้ทีมงานตำรอยเฮ็ดครับมื้อนี้นะครับ
โอ้เป็นธรรมดาดิ
ลอยวะลอยวะได้วะลอยเนี่ย งานวะ
เอาใส่กระมังมาหามเลยบ่ไหวดอก เอา
โอ้ยอ่อนซ่อนพี่น้องพูดอ่ะ
โอ้ยสวัสดีสิบเหรอ
ว่าแม่นดอกสี่สิบสองเทีย <laughs> อ่ะเจ็ดสิบแปดสิบไปห้าร้อยพอแล้วครับท่านนี้ก็ได้นะครับ
บ่มีตัวใหญ่
อ่าของฝากครับขอบพระคุณเสียตันน้ำครับ
ครับโอเค
นี่ครับให้ของฝาก บ่หน่อยนี่ครับประมาณจะหกโลเจ็ดโลพอแล้วอยู่นี่นะครับโอ้ขอบคุณหลายๆนะครับอ้าวฝากไว้นะครับทีมงานตั้มร้อยเอ็ดเสียตันรถเกี่ยวนะครับสำหรับน้อง
บึกไงบึกไง
<laughs> น้องนี่กับพี่บึกไฟเลยนะครับนะครับเพิ่นว่านะครับพบกันใหม่น้องหน้านะครับสำหรับน้องนี่สวัสดีครับ
โอเคโอเค ไปไปไป